จรดวัดวังไกลกังวลเพลงนิพน์ลกล่อมฟ้าเวหาเหินราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลินดำเนินแนวทางวางฐานไทยอาจกล่าวได้ว่าพระราชอัธยาศัยโปรดทรงกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผลมาจากทรงศึกษาที่วิทยาลัยอีตันซึ่งเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงและปลูกฝังน้ำใจนักกีฬาในฤดูหนาวทรงวอลเกมกีฬาประจำวิทยาลัยอีตันซึ่งต้องใช้ความสมบุกสมบันยิ่งส่วนในฤดูร้อนทรงคริกเก็ตส่วนกีฬาในร่มโปรดที่จะทรงเล่นสควอสรับสั่งว่าเล่นไม่นานก็เหงื่อออก แสดงว่าทรงกีฬาเพื่อพระพลานามัยด้วยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเ้าหรือสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยสเสด็จไปอยู่ที่โรงเรียนในร้อยโลเลจก็ทรงได้รับรางวัลขี่มาโลดผนซึ่งไม่เค,ยม,คยมีใครพูดถึงนะครับทรงใช้กีฬาเทนนิสและกอล์ฟเนี่ยเพื่อจเจริญพระราชัยตรีเช่นเมื่อสเสด็จไปสิงคโปร์ นะครับก็เห็นหลักฐานชัดเจนแล้วก็เวลาที่จะเตรียมกำหนดการหมายกำหนดการเสด็จพระเนินอยู่ที่ต่างๆเนี่ยก็จะทรงเตือนบอกว่าให้มีเวลาได้ไดเล่นกีฬาบ้างนะนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาก็เป็นของสำคัญสำหรับพระพราหลาในามายัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีโปรดเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานที่หัวหินมาตั้งแต่ก่อนทรงครองราชไม่เพียงแต่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นดีต่อพระพานามัยเท่านั้นแต่ยังโปรโดการทรงกอล์ฟที่สนามกอล์ฟรถไฟหลวงกอล์ฟเป็นกีฬาที่ทั้งสองพระองค์เริ่มทรงอย่างจริงจังมาตั้งแต่พุทธศักราช2467 และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงกอล์ฟที่นี่บ่อยๆนอกจากจะโปรดทรงกีฬาแล้วยังทรงรับสมาคมกีฬาบางประเภทไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เช่นลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นต้น